ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เจพัดกับอยู่ <laughs> วัดปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็มาตามเลขปู่เนาะค่ะชุดเต็มของปู่กับเขาคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจพัดก็มาตามตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังเนาะค่ะไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
อันสูตรสูตรสูตรศูนย์กับแปดมาตัวหนุนบ่เขา
ครับ
งวดที่สามสิบเก้าเลยเอาสูตรงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบนี่งวดที่ละที่ผ่านมา
อันนี้อันนี้งวดที่ผ่านมาบ่จ้า
ครับ
แมน
นี่งวดที่ผ่านมานะครับ
มันกลับมันกลับความมันเลยคือหลายตัวนี้ให้กัน
ครับ
สูตรเดียวกัน
แต่ว่าสูตรเต็มปูเขาอยู่
นี่แหละสูตรเต็ม
เต็มกันนี่ดิ
นะ
นี่เลย
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ที่เฮาบ่ได้เอาขึ้นให้นะ
นี่เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ บ่ได้ปูบ่ได้วงเนาะ
เฮาเฮาเอาส้นเอาแต่ส้นกันออกนะ
บอ
ครับ
เอาแต่ชนกัน
เอาแต่ส้นแปดสี่แปดห้าเลย
ครับ
มันหลุด
บัดนี้
สูตรสูตรตัวนั้นมันหลุด
อืม
ผู้ใดเพิ่นก็ถามหาแตะสูตรเต็มปูไหมจ้ะ
อ่านั่นแล้วก็แล้วขึ้นให้สูตรเต็ม
เพราะว่า
ตัวนี้ครับปู
แมนงวดนี้มันจะมีอยู่เจ็ดคู่
อันนี้ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกห้าแปดห้าเก้า
นี่เด้อค่ะ
หกแปดหกเก้าอันนี้ก็เป็นกลับด้วยบ่ปูกลับเล่นบ่
แมน
เออไม่หลุดเนาะ
<laughs> มันจะมี <laughs> มันจะมีกลับด้วยนี่นะ
อ๋อ
ครับผมวันที่
เออกลับแบบงวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
หนึ่งเดือนสามหกห้านะครับเด้อนี่
ห้าแปดหกแปด
ของปูสี่ศูนย์มาตามให้แล้วนะครับ
ย่านย่านตัวไม่ใหญ่เสียวลงใส่ตัว
ครับผม
จ้ะ
อันนี้กันตัวนี้
นี่ครับท่านผู้ชมฟังนะครับ
เด้อค่ะนี่
ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะนี่
ช่วง
สูตรของปูสี่ศูนย์
ช่วงแรก ช่วงแรกให้ก็เจ้าท้ายเอาตัวนี้
นี่ครับ
นั่นละ
ช่วงแรกตัวเอ้าเจ็ดเจ็ดศูนย์มันนี่ปูคือตัดออกบ่นี่จ้ะ
<laughs> ได้เอาตัวนี้
อืม
มันก็มีตัวนี้แหละ
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งปูตัดออกหมดนะปู
แมนมันบ่
แล้วมาเอาตัวนี้มาปู
ได้เอาตัวนี้เขาจะขอสูตรสูตรนี้ลงสูตรนี้ลง
ครับ
เขาเจ้าสูตร
สูตรนี้แล้วบ่นั่น
แต่ว่ามันก็มีตรงกันอยู่กับห้าห้า
มันไม่ตรงกันสองตัว
นี่เด้อครับเด้อแคปหน้า
เก้าห้า
นั่นแหละ
จอเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ
หน้าจอเด้อค่ะนี่เด้อค่ะชุดเต็มเด้อค่ะนี่
เต็มของปู
ชุดเต็มปูปูปูจะอันจะคัดวงให้อีกบ่จ้ะไก่มือ
คัดคัดคัด
อ๋อจ้ะ
ปูจะว่องอายุแต่ว่ารอก่อนมาปูอ่ะ
รอก่อน
รอบกัน
นี่ครับ
แปดหกแปดอันอันนี้เป็นชุดเต็มงวดที่แล้วเนาะ
อืม
อันนี้งวดที่สามสิบเก้าอันนี้งวดที่สี่สิบตัวเดียวกันครับ
นี่ ครับผมงวดที่สามสิบเก้านะครับเมื่อกี้นี่ก็ออกไปนะหาเจ็ดเจ็ดห้านะ
อันนี้คือ
อันนี้งวดนี้นะครับงวดที่ถือฮอดนี้
งวดที่สี่สิบ
กลับด้วยเด้อค่ะเด้อกลับนำเด้อค่ะ
ครับผม
ชุดที่สี่สิบ
อันนี้ปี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 อันจังใดกับปูนี่ปีหกสี่หกห้า
ปีหกสี่ถึงหกห้ายังไม่หลุด
อันนี้ ยังไม่หลุดบ่
งานคันเขาสิไล่อีหลีก็จากคนละจาก สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์คนนี้ห้า
ครับผม
เออจากคนละ
ครับ
คันเขาไล่เขาก็เลยตีว่า
อืม
ถึงจะปลายปีหกสามมันน่าเราเขาไล่เอาแต่ปีหกสี่หกห้ายังไม่
ครับ ครับผม
เจ็ด
นี่นะครับ เจ็ดสี่
แต่มันก็บ่ถึงสี่สิบ
<laughs> แม่นจ้ะ
แม่นบ่
<laughs> ครับผม
แม่นมันมี
ครับผม
มันมันต้องไล่สองสองปีพุ่นละจ้ะ
แม่น เขาก็เลย แปลว่าปีหกสี่หกห้ายังบ่ทันได้หลุดปีหกสี่นี่ถูกทุกงวด
นี่เด้อค่ะ
ครับ
ปีหกห้าผ่านมาสามงวดแล้วเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
ครับ
งวดวันที่หนึ่งมี
นี่นะครับ
แต่ว่าต้องเฮ็ด
นา หก
ยังบ่พลาด
ต้อง
ห้า
จักเทื่อนะครับ
ต้องต้องซื้อเต็มนะ
ต้องซื้อเต็มกลับกลับนำ
ต้องซื้อเต็มบ่ปู
ต้องต้องเอาเต็ม
กลับด้วย
เอาเต็มแบบนี้ล่ะคันเฮาสิมาถ้าตัวเน้นมันก็จังซี่ล่ะ
ครับผม ครับ
จ้ะ
มันบ่เคยมันบ่เคยหลุดออกจากกรอบมันก็หลุด
ครับ
เห็นบ่
อืมหลุดหลุดมาเป็นเจ็ดเพราะว่าปูปูให้แปดเนาะ
เพราะเพราะว่าสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งกันสูตรที่เฮาเอาขึ้นให้เขาเจ้าเบิ่งอ่ะที่มีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้ามัน
จ้า
สูตรนั้นมันหลุด
ครับ
อัน
บัดเฮามาเทียบส่วนกับสูตรนี้กับเทียบส่วนกับสูตรนี้มันเลยมันเลยหลุดตัวน่ะ
ครับผม
จ้า แล้วอันอันวังหันคือปูปูว่าเจ็ดแปดเก้าเด่นเนาะเมื่อกี้เนาะอันที่ว่ามัน
แม่น
นี่เป็นนี่ก็เป็นแนวทางของปูนะครับ
ชนกันเนาะเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าบัดนี้เจ็ดห้าหกติจ้ะปู
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
หกห้า
งวด
นะครับเด้อ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดอืม
ห้า
งวดนี้ห้าหกเจ็ดที่ว่าเพิ่น
เจ็ด
มันชน
ปูบ่เคยพลาดนะครับ
เลขลางปูบ่บ่เคยผ่านเด้อค่ะชุดเต็มปูนี่เข้าตลอด เข้าทุกงวด
ครับผม
นี่เด้อค่ะชุดเต็มกลับพร้อม ไปกลับ
บางห้องก็มาส่วนกับเจ็ดแปดเก้า
ต้นเจ็ดแปดเก้า
นั่นแหละ มันมันเลยเป็นมันเลยได้จังสี่
งวดงวดที่แล้วมันเจ็ดแปดเก้าที่ว่าเราปูว่าเด่นเด่นเจ็ดแปดเก้านะมันได้มาแบบนี้จ้ะ
เออ เออนี่เลย เจ็ดแปดเก้าแต่ว่าเขามาจับคู่สี่กับห้านี่เลย
จ้ะ อืม
งวดนี้มัน มันได้ห้าหกเจ็ด
บัดนี้ห้าหกเจ็ด
มาคู่โตแล้วเนาะปูเนาะ
บัดนี้มันก็เลยมันก็เลยหลายตัวเนี่ยมันก็เลยมา มาจับคู่กับ
เอาละปู
สี่ห้าหก นี่
อันนี้อันนี้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
งวดก่อนมันเจ็ดแปดเก้า มาจับคู่สี่กับห้างวดนี้พัน เจ็ด เจ็ดแปดเก้าจับคู่กับ มันก็ห้าหกเจ็ดน่ะจับคู่กับสี่ห้าหก
อืม
สี่ห้าหก
<laughs> งงว่ะ
งง
งวดที่แล้วก็มาเจ็ดสี่เจ็ดห้าเนาะงวดนี้ก็มามาคือเก่าบ่ปู
เออ แอน เจ็ดสี่เจ็ด
เอาแบบเอาแบบที่ปู่เขียนไว้โลด
ห้าเจ็ดหก
อืม
<laughs> เพราะว่าบ่เข้าใจ
ครับ
อันงวดก่อนก็ เจ็ดสี่เจ็ดห้ามันมา
จ้ะ
มันมันมีสองตัวงวดนี้มันมีสามตัวนะมันได้สามตัว
ครับ
อ๋อมันงวดนี้มันมีงวด
นะเขาเอาเต็มสูตรเลยนะ
เอาเต็มสูตรเลย
นี้มันมีสี่นำ
เออเขาเจ้าขอเต็มสูตรเขาบ่ได้เขาเขาเขาบ่ขอเขาบ่เฮ็ดสูตรคัดนะ
ครับผม ครับ
จ้ะเต็มสูตรบัดนี้
เต็มสูตร
เต็มสูตรแบบนี้ล่ะ
เอาเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกบัดนี้บ่มีหาสี่บ่จ้ะปู่
<laughs>
มันมีมีจังซี่
<laughs> อ๋อมันมีแบบนี้
นี่มันมีแบบนี้มันมีสี่ห้าหกนะ
อ่าจ้ะ
ครับ
กับเจ็ดแปดเก้า
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของปูสี่ศูนย์นะครับ
อืม นี่เด้อค่ะแนวทางปู
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
อันนี้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วของปูกับเขานะครับ
ชุดเต็มปูเขาตลอดเด้อค่ะ
มาหมดทุกตัวเลยครับทั้งหาทั้งเจ็ดทั้งเก้านะครับ
เครื่องเครื่องฮอดกลับตัวให้พร้อมมันหก
<laughs> สามตัว
มา
ตัว
จ้า
หมดเลยครับ
มันมันเลยมันเลย
งวดงวดก่อนมันมีหกมันมีหกคู่มันมาเฮาเอาตัวกลับพร้อม
จ้ามันเลยคือต้องหลาย
ครับ
มันต้องหลายบัดนี้เฮาบ่ได้เขียนตัวกลับพร้อมก็เลยเขียนว่ากลับด้วย
เนาะ จ้า
ครับ
นี่ก็คือแนวทางของปูเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องถ้าชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะ สำหรับปูเพิ่นเลขลางเพิ่นก็บ่เคยพลาดนะคะ
ผมนี่ก็เป็นเลขของปูสี่ศูนย์นะครับก็โปรด
ค่ะ
สูตรนี้มันเดินดีก็เลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับช่องเบาตัว
เลยเลยนำเสนอให้
จ้า
Channel ครับ
เป็นแนวทางไป
มีแนวทางตัวนี้